หนูได้แล้วหนู เสร็จเนี่ย ได้แล้วไป ไปเนี่ยไป ไป ลุงถือค้างไว้ก่อนลุงค้างไว้ก่อนถือค้างไว้ก่อน เอาค้างไว้ก่อนเอออิงไว้เนี่ยเอออย่าแรงอย่าแรงอย่าน้องตก เออค้างไว้งั้นอ่ะ อุ้ยร้อน <laughs> ร้อนจริงๆ อ่ะ ค่ะน้องเกิดไว้แล้วนะคะ หากบ้านไหน slope ต่ำ บ้านไหนมีรอบล่าง น้ำจะกระเซ็นลงไปข้างบนตกอีกอีกชั้นนึงเนี่ยมันต้องมีแผ่นเขาเรียกว่า Sarking Roof นะคะ คือ Sarking Roof เนี่ยคือรองรั่วนั่นเอง แต่จริงๆอ่ะมันมีสำเร็จอยู่เนาะ เอส ซี จี เขามีสำเร็จอยู่แต่ไม่ใช่แผ่นสังกะสีไม่ใช่โลหะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือโลหะสังกะสีนะคะ มันจะ ถาวรอ่ะเรียกได้ว่าสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนตอนเราเด็กๆก็มุงหลังคาด้วยสังกะสีนี่แหละยี่สิบสามสิบปีมันก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสังกะสีตัวนี้แหละที่จะรองได้ดีที่สุดแต่ค่อนข้างแพงนะคะต้องบอกก่อนเอาง่ายๆเรียกว่ามุง บ้านเราสมัยก่อนมุง มุงจากเนาะมุงจากมุงแฝกอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วก็บ้านไหนมีสังกะสีนี่ถือว่าบ้านนั้นนะโอ้โหดีเลิศละ สมัยก่อนนะคะตอนเราเด็กๆอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้ ก็คือเนี่ยมันจำเป็นจริงๆจะต้องใช้แบบนี้อ่ะเรามาดูวิธีการ ที่มันจะลองยังไงติดตั้งแต่ขึ้น ยังไงจริงๆมันมีวัสดุหลายตัวนะคะใช้ทดแทนกันได้แต่เราเลือกสังกะสีเพราะว่าเอาที่ดีที่สุดอะค่ะ นี่นะคะ อ่ะดูสั่งจากสังกะสีนะคะโรงงานสังกะสีโดยตรง สกรูตัวนี้ยึดอย่างนี้นะคะแผ่นสังกะสีต้องขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะขึ้นมาถึงเชิงชายถึงจะอยู่น้ำมันก็จะ ไม่รั่วมันก็จะล้นออกมาจากตัวเชิงชายอย่างนี้นะคะ เราติดแปรทับอย่างนี้ยึดสกรูสองนิ้วสองนี้สกรูน้องรีวิวไปแล้วนะคะว่าสกรูตัวนี้คมที่สุดนะคะคมที่สุดดีที่สุดนะคะ นี่แล้วก็มันจะมีรอยพับของแต่ละสังกะสีนะคะ นี่ อ่ะ จริงๆมันจะมีรอยพับของแต่ละสังกะสี นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะติดระยะแปแปดเซนนะคะ ติดระยะแปแปดเซนเท่านั้นมันก็จะถี่ เราก็ต้องติดต้องติดให้หมด อ่ะ นี่ ต้องติดให้ได้อย่างนี้นะคะ ความยากของกระเบื้องตัวนี้เป็นอย่างนี้แหละค่ะยากมากระยะแปไม่ถี่ไม่พอต้องมีแผ่น Sarking รองอีก อีกทอดหนึ่ง นะคะ สังกะสีแปแล้วก็กระเบื้องนะคะ อ่ะ ร้อน อากาศเที่ยงร้อนมาก ก็จะขออนุญาตลงแล้วนะคะเพราะว่าขึ้นมาดูมาดูนี่มาดู step สองซึ่ง step สองมันอาจจะสูงนิดนึงแต่คุยกับช่างแล้วพอได้เราคิดว่าเชิงชายมันสูงนิดนึงแต่มันได้ละ นะคะ โอ้ร้อนมากร้อนทั้งสังกะสีสะท้อนขึ้นมาร้อนทั้งตัวสังกะสีอะดูบาดแผล การโดนสังกะสีบาด อ่ะ นิ้วนี่ โดนสังกะสีบาด ลืมใส่ถุงมือถุงมือมันก็ลื่นอีกเราจับขอบสังกะสีเนี่ยคมมากสังกะสีก็บาดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอตั้งนั่งร้านเพิ่มตรงนี้ก่อนอ่ะขอดู อ่ะ step เนี้ยไม่ยากหรอก step แรกไม่ยาก step สองไม่ยาก step สูงก็ยากกว่ามันต้องใช้กระเช้าตลอดเวลานะคะถ้า step สูงเพราะว่าทั้งทั้งสังกะสีทั้งแปลื่นไม่พอกระเบื้องลื่นยิ่งกว่าอีกนะคะตอนเนี้ย ไอสังกะสีตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็เป็น อ่า ตามขั้นตอนนะคะต้องมุงสังกะสีติดแปก่อนระยะที่เราบอกนะคะคือแปดมันจะมุงออกมาสวยเลย แปดแปดเซนไปเรื่อยๆไปเรื่อย อันนี้น้องดูน้องน้องจะเล่าปัญหาให้ฟังว่า step สองอ่ะมันจะมีช่องโหว่ระหว่างเชิงชายกับกระเบื้องน้องบอกว่ามันมันสุดได้แค่นี้อ่ะเดี๋ยวน้องรีวิวกลับไปให้ดูนะคะเนี่ย เห็นไหมคะช่วง ช่วงตรงเนี้ยมันจะเป็นรูไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคะที่น้องชี้เนี่ยนี่นี่ มันจะ มันจะเป็นรูในการดูข้างล่างก็คุยกันว่าตอนแรกใช้ไม้อัด ไม้อัด ไปอัดด้านในให้มันมองเห็นไหมหรือว่าซิลิโคนดี อันนี้เราต้องแก้ปัญหากันภายหลังนะคะ ว่า step สองที่มีรูนี่ทำยังไง เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเอามาลงมากกว่านี้เราจะสอดกระเบื้องเข้าไปไม่ได้ละ ก็แก้ปัญหากันไป เพราะว่า ความยากของกระเบื้องตัวนี้อย่างที่บอกอะ ว่า มัน แผ่นมันด้วยแผ่นมันเล็ก แล้วเชิงชายมันหน้าสิบกับหน้าสิบมันลงมา มันกะไม่ได้หรอก คือรอยต่อมันน้อยแล้วรอยต่อมันน้อยมันขยับลงมาก็ไม่ได้ มันขยับขึ้นสูงกระเบื้องก็ก็ ก้นมันก็สูง เพราะฉะนั้นมันได้แค่นี้มันจะเกิดรูรูระหว่างเชิงชายกับกระเบื้องขึ้น รูระหว่างเชิงชายกับกระเบื้องขึ้น ใครมีคำแนะนำแนะนำมาได้นะคะ แต่เราคิดวิธีไว้หลายวิธีแล้ว อ่า น้องกลับไปให้ดูอีกรอบนี่ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวได้นะช่วงนี้ เห็นไหมคะ มันจะเป็นรู ถึงใส่กระเบื้องไปมันก็ยังเป็นรูอยู่ นี่ เห็นไหมคะ กระเบื้องมันจะขึ้นมาถึงตรงนี้ step สองตรงนี้ มันก็ยังเป็นรูอยู่ ซึ่งมันขยับเชิงชายไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะ ปัญหาก็มีเท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอนนะคะ ขอขอ จบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ดูความสูงของมันก่อนก็ได้ เนี่ย step บนจะยิ่งยาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้นะคะ สามารถติดตามและติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ